Case Study โปรแกรม smartbiz payroll สี่จุดสี่ พิมพ์รายงานต่างๆ ในหัวข้อที่ เก้า นะคะ ภงดหนึ่ง แบบ EXPORT เป็นไฟล์ แล้วเราก็ไปที่ Search Menu นะคะ เราพิมพ์ว่า P T A X หนึ่ง M E X กด Enter ค่ะ แล้วเราก็เลือกช่วงเดือนพิมพ์รายงานนะคะ เราจะใส่เป็นวันที่ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ ใส่วันที่ที่จ่ายเงินเดือนนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง สองห้าห้าแปด แล้วเราก็กดโอเคค่ะ กดโอเคอีกครั้งนะคะ กด Cancel ออกค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับหัวข้อที่ เก้า ภงดหนึ่ง แบบ EXPORT เป็นไฟล์